สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับจอย ชลธิชานะคะ วันนี้จอยจะมาแนะนำคุชชั่นค่ะที่ตอนนี้จอยใช้เป็นประจำกับโซลาคุชชั่นเนื้อ matte นะคะ เรียบเนียนเป็นธรรมชาติ แล้วก็ติดทนตลอดทั้งวันนะคะสำหรับใครที่ต้องการหาคุชชั่นนะคะ ที่ใช้ง่ายเป็นประจำทุกวันจอยแนะนำตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็มี 2 สีด้วยกันค่ะ มีเบอร์ 20 นะคะสำหรับผิวขาวเหลือง แล้วก็เบอร์ 30 สำหรับสีผิวผสมนะคะ ก็สามารถใช้ได้ 20 เนี่ยคุณสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven แล้วก็ร้าน Beauty Shop ทั่วประเทศนะคะ ส่วนเบอร์ 30 เนี่ยนะคะ ก็สามารถซื้อออนไลน์กับทางโซลาได้เลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจอยจะมาลองให้ดูนะจ๊ะ เบอร์ 20 ใครที่มีผิวขาวเหลือง เดี๋ยวลองสีนี้ให้ดูกันนะ เนื้อคุชชั่นนะคะ ใช้ง่ายมาก เป็นเนื้อแบบนี้เลย แล้วแต่เลยนะว่าอยากจะแต้มกี่จุด เดี๋ยวจอยจะลองทาฝั่งนี้ให้ดูก่อนว่าเนื้อคุชชั่นเรียบเนียนขนาดไหนนะคะ อันนี้คือ นี่เห็นไหมใต้ตาที่เมื่อกี้มันดูขาวคล้ำๆมันก็แบบดีขึ้นเลยอ่ะเพื่อนๆ ครึ่งหน้าของเรา นี่ อันนี้คือทาคุชชั่นแล้ว อันนี้คือยังไม่ทา ดูสิ ดูความสว่างไสวสิ เนื้อคุชชั่นเกลี่ยง่ายมากนะคะ จริงๆไม่ต้องใช้พัฟใช้นิ้วก็ได้นะ เอาแล้วแต่สะดวกเลยนี่ ดูสิ เกลี่ยเรียบร้อยแล้วใช้เวลาไม่ถึง 1 นาที เร็วมาก 30 วิ เรียบร้อยนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมว่ามันจะเรียบเนียนขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวดูตอนแต่งหน้าเสร็จแล้วเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะสำหรับใครที่อยากจะลองใช้นะคะ เป็นคุชชั่นเนื้อ matte ที่ใช้ได้ง่ายๆเป็นประจำทุกวันก็แนะนำตัวนี้เลยนะคะโซลาคุชชั่นเนื้อ matte นะคะ หาซื้อได้ที่ 7-Eleven และร้าน Beauty Shop ทุกสาขาเลยค่ะ
Sola.